สวัสดีครับ อยู่กับผมก๊อบซาวด์ครับ มื้อนี้เราสิไป บ่ได้ไปไสดอก เราขึ้นตู้ไว้ มื้ออื่นสิได้ไปงานแต่งหมู่ครับ บัดทีนี้ จักสิได้รับบ่บุ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดครับ ฝนก็ตก ตอนแรกไปจอดขึ้นตู้อยู่หั้น ได้ถอยขึ้นมาฮัดสเตย์ไว้พี้ครับ ฝนตก มีน้องคนหนึ่งครับ ถ่ายบอกให้ถ่ายให้เบิ่งแหน่ <laughs> ยามรับงาน ก็สิได้เฮ็ดให้เบิ่งแหล้วบาดนี้ ดูฝนทางพี่แกงแล้ว เหลือแต่ข้างหลังมืดอื้อดืออยู่ครับ ทั้งข้าง เราก็ไล่เฟด มื้อนั้นเราไล่เฟด ไล่เฟดเบิดเลย รื้อสายออกมาต่อใหม่เบิดเลย ให้มันดังพร้อมกัน ให้มันดอกหยับมาหน้าพร้อมกันนะ แต่กี้ห่าลางดอก ยามดอกเต้นมันสิหลุบลง ดอกหนึ่งดันออกนะ เฮ็ดใหม่เบิดแล้ว โอ้ มือบ่นิ่งเว้ย นี่แหละ มันว่ามันได้กินอีแต๊กรับงาน <laughs> เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวฮอดมื้องาน เดี๋ยวสิบอก มื้อเดินทางเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกครับ ยามมื้อคืนแล้วครับ บ่พากันเฮ็ดหยังครับ
ฮ้อนครับ
ลูกน้องครับ ลูกน้องครับ
ฮ้อน
แนวบ่ดีเด้อครับ อย่าไปเฮ็ดคือมันเด้อครับ
ปาดโธ่
น้องคนใดก็ซ่างเด้อครับ ที่เบิ่งอยู่ อย่าไปเฮ็ดคือมันเด้อ
ยศข่อยหลายกว่าเจ้าเด้อ ผู้พันนั่น
<laughs> เราก็โหลดเพลงแล้วว่าหั้นครับ โหลดเพลงแล้ว เราก็สิ โอ้
เราก็สิ
เราสิอิหยังวะ เราสิอิหยังวะ
นั่งเล่นโทรศัพท์นี่นะ
แม่น เอาคาร์บอนมาให้มันติดเคสโทรศัพท์ เราก็สิไปคุมลำโพงครับ ย้านฝนตกยามแลง ยามคืน ไปเราไปคุมลำโพงกัน เดี๋ยวเปิดแฟลชตรงไหนวะ
หลอดไฟเด้
นี่เปิดแล้ว หลอดไฟยังถอดมาแล้ว มันใส่หัวหลวมๆ นี่หำน้อย โอ้ นี่แหละครับขี้ตม โอ้ย ทางจอดรถ เขาเจ้าสิบ่ว่ามาลักของ เพีย ฮะ เฮ้ย สายมันหลุดเด้ สายมันขาด โอ้ กองขี้หมาเนี่ย รถล้ม ถอยมาล้มได้ไม้ฮอง ซั้นย้านมันคว่ำ ขึ้นไปดึง ขึ้นดึงไปคุมเลยเนี่ย ซุมกองเนี่ย ว้ายขี้เกียจหม่อน ไป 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 เหี้ย เหล็กอยู่ไส ระวังเด้อ คุมมาข้างหน้าได้บ่ เพราะว่าฝนมันสาดทางนี้ยามคืน แต่ว่าคาดว่าฝนบ่ตกดอก เนาะ มันบ่ตกดอก กดไป เอิดวางตู้จั่งซี้มันคือ ดูเบิ่งมีสง่าราศีกว่ากันวะ ฮะ มันคุมง่ายกว่ากันแหมมัน พอแล้ว เพราะว่าฝนมันบ่สาดเข้ามาจั่งซี้ดอก เออ เอาแล้วแต่ท่าน ยัดในโบกนี่ได้ตั่ว นี่ครับ แล้วแล้ว เดี๋ยวยามเราไปเปิดเราก็จอดจั่งซี้เลย ยามฝนตกเราก็คลุมจั่งซี้เลย เปิดข้างคลุมจั่งซี้เลย มันค่อยบ่สูงเนาะ ฮะ ว้าย แล้วแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ เดี๋ยวนั่งเล่นจักคราวก่อน เช้าแล้ว กำลังสิไปงานครับ ท่าลูกน้องอยู่ มันไปเติมน้ำมัน ให้มันขี่รถนำก้น แตกสิ่ง แตกสิ่ง เอ้ย เดี๋ยวฮอดงานครับ ถ่ายเบิ่งอีก เพราะว่าบ่มีเวลาถ่ายดอกครับ เปิดแฮงบ่ได้ครับ เปิดแฮงบ่ได้ครับ เด็กน้อยบอกให้ถ่ายเบิ่งนะ หลานกู มันบอกว่าถ่าย
ตำรวจจับครับ
นะครับ คนเดินไฟ คนเดินไฟ
มีค่าไฟบอก
เปิดแฮงบ่ได้ครับ เปิดแฮงบ่ได้
เสียงคนเดียวเลยเนี่ย
ได้ ได้ ได้
นี่ครับ เจ้าบ่าว เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวเลย
ยังไม่ต้องจ่าย จ่ายจากการไปอยู่
เห็นหน้างานกันจังซี่แหละครับ กันเอง กันเองครับ แล้วงานเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีก ครับผม เจ้าภาพบอกให้ปิดแล้ว จักโมงแล้ว จักทุ่มเลย ฮะ ฮะ
6 ทุ่ม 6 ทุ่ม
จักทุ่มแล้ว
6 ทุ่ม
บ่าย 1
19 นาฬิกา 6 ทุ่ม
6 ทุ่ม
กองตี 6 ทุ่มไว้ จักทุ่มแล้วก็ทุ่มกว่า
ทุ่มครึ่ง
ทุ่ม34
ทุ่มครึ่งโอ้ผมงานนี่ปิดตะเวนว่างานนี่
ดีแล้วตัว
นี่ไปสู่งานนี่ส่วนสิได้ปิดเด้ ดีแล้วตัวงานนี่ให้เราปิดอะ
นอนไส
นอนข้างในเพิ่นเฮ็ดหม้องนอนไว้แล้ว
ปวดยองแม่งเอ้ย
รู้ว่านอนไสนี่ผมพาไปเบิ่งหม้องนอนเราครับ พาไปเบิ่งหม้องนอนเรา นี่หม้องนอนเรา <laughs> บ่แม่นเพิ่นแต่
นี่ละของข้อย
งนอนไว้ให้แล้วไปนอนนำกัน
ข้อยย้านข้อยนอนบ่หลับ
แล้วมันหลับแม่งหยังนอนคนละหม้องคนอื่นแหม เพิ่นให้เรานอนสามคนพอดีแหมเออ มดแดงโอ้
อื้อมื้อนี้พอดีไง
มื้อนี้เราก็มานั่งเล่นก่อนค่อยเข้าไปนอน นี่ล่ะบอกให้มันติดหลอดไฟนี่ห่าเที่ยมันนั่งเล่นนอนเล่น
คันข้อยนอนหลับมุงผ้าเต็นท์ให้แหน่เด้อ
ฮะ
คันข้อยนอนหลับมุงผ้าเต็นท์ให้แหน่เด้อ
เว้ยบ่เดี๋ยวกูสิปลุกมานอนนำกันแหละ
เป็นหยัง
ถอดปลั๊กไฟฟ้า อยากไล่ไฟฟ้า เดี๋ยวผมสิมารีดผมอยู่นี่แหละ ไม่อย่าฟ้าวเด้อ เดี๋ยวผม ดับไฟฟ้าก่อน นี่ เกินคาดครับเกินคาด อันนี้ตัว ลากลงข้างใต้ได้บ่ ลากลงแนบนี่เลย ย้านคนข้อง โอ้ นี่ ลูกน้อง โอ้ เดี๋ยวขอเล่นโทรศัพท์ก่อน บ่มีแนวเล่น ตายเดี๋ยวฮอดงานมื้ออื่นเดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่ครับ ซื้อเป็นหยังกันก่อน
เอาอีหลีน่ะ
มาถ่ายอย่าง
เอาโนมีอะ
เปิดกล้องดี
เหี้ย แม่งลูกน้องร้อนโดน
เอาเจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งอยู่ปลายไม้
มัน ว่าโดนบิน
ทำไมไม่ลงรอวะโอ้โห
เจ้าเบิ่งอยู่ปลายไม้ที่เจ้าเคยเห็น
เออ
เจ้าเบิ่งอยู่ปลายไม้ที่เจ้าเคยเห็น
เอ้ามันก็บ่คิดว่าโลกเรามันหมุนดาวมันก็บ่ได้ติด
เออโลกมันหมุน 24 ชั่วโมง
เออดาวเราก็บ่ได้ติดเอ็ดเปดอยู่ที่ฟ้า
บ้านั่นคือปืนแตกมันหมุนบ่ได้
เพี้ยมันมาโผล่อยู่เพี้ย เห็นบ่แม่นบ่
บ่ว่าเห็นแต่
ดาวมันเคลื่อนได้บ่วะ
โอ้โห รอนานแล้วเนี่ย
เห็นแต่อันนี้แหมเห็นแต่
<laughs> บักนี้มันหลอนโดน
รอเดิน
เขาก็อยากให้เห็น
อยากให้เห็น
ตะกี้บอกแล้วบ่เชื่อลอยลงแลบลิ้นแหลบแหลบไป
กูว่าถ่ายคลิปกูบอกกับผู้สาวดิบนโซนนี่
ว้ายกูเดือกู ถ่ายคลิปไปพอดีเนี่ยก็สิโอ้ผีกระสือโตจั่งซี้
เปิดดี
จับบ่ได้กล้องบ่สามารถจับได้
เฮ้ยอย่าเว้า
หวย
เออ
เร็วๆดิ
ต้อมๆดีๆ
อย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้า อั่นเดี๋ยวฮอดงานมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับอันนี้มันหลอนโดนถ่ายเบิ่งซื่อซื่อ
เปิดละ
แบงค์ซาวครับแบงค์ซาว <laughs> บรรยากาศงานครับ
เรามาอยู่กับก๊อบปี้ซาวนะฮะ
มึงถ่ายไป
ได้แล้ว
โอ้ คุณนายตัวไหน เอา นี่กระปูเนี่ยแหละนี่กระปูไหลมากระปู ก็พี่น้องแต่เฮานี่ขั้นเอาเต็มๆนี่ขั้นบ่มีโควิดนี่ ผม
กูใครหิวกูว่ากินแต่มันเศร้าเนี่ย
พี่น้องแต่เฮานี่รถนี่บ่มีหม่องจอดเลยนะครับอาณาว่าสีดงน้องสมบูรณ์น้องสะอาดนี่ ตำบลหนองกุแก้วกับตำบลแยงรอนี่ผมเคยว่าสิหนักอยู่
ผู้ใด
นะครับพี่น้องแต่เฮา
เอามันไปพูดแล้ว
ปูกลาง มาปูกัน <laughs> เอา
เครื่องเสียงของเรานะเครื่องเสียงของเรานะ
ปูกัน อันนั้นปูนายปูกัน
รับงานครับ
ตะวันเอา ปูตะวันก็มาแล้วบ้าน ปูเฒ่าแท้ๆเลย
ดูเบื้องหลังครับ
เงียนติดกัน
แต่ละคนมาเล่น
ปูตะวันเด้อนี่
ครับดูเบื้องหลังครับ
วันนี้ใครครับเนี่ยหน้าตาคุ้นๆนั่นนะเราอะ
ปูวัน หน้าตาหูใจก็ดอกตะวันปูวัน
เฮ้ย หัวหน้าแค่หัวหน้าแค่
น้องพลอย
เฮ้ยพี่ไอ้คนนี้เนี่ย
แล้วใครครับเนี่ย
ทำไม
<laughs> เฮ้ยซาเล้งคันนี้คุ้นๆนั่นเนี่ยซาเล้งคันนี้
เบ้ ย่านเมียแหละมันดีแล้ว
เอาไอ้เชี่ย
เนี่ย
โอ้เน็ต
ท่านบ่เสียฟังเมียเนี่ย
ว่าอย่างว่าเราไม่ได้เปิดเพลงแล้วเราปล่อยเน็ตให้พวกนี้เล่น
บ่เจริญ
อ๋อไปเน็ต
ปล่อยเน็ตให้พวกไก่เล่น
บ่เจริญครับบ่เจริญ
ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้ปูวันเด้อปูวันนี่
อ๋อ
โอ้ไม่รู้
ปูแท้ๆเฮี้ยนสร้างกันใกล้ๆกันละ
เนี่ยมาขึ้นนี่ บอกกับผู้สาวแล้วมึงอ่ะ
กับตามานกับ
เขาสิบอกน้ำเกียร์กายเนาะคุณเอาไปยืนบอกอยูู่คุณเนาะ
ปูล่ำนี่แหละกับ ป มานกับน้องปางนี่แหละอยู่น้ำกันตลอด
วันนี้กันเนี่ยยังผู้สาว
นี่กันกินน้ำกัน
ไอ้ผู้ใดผู้เดียวนะก็เจ้าตัวก็มันโทรหาเจ้าอ่ะ
อยู่น้ำกัน
เขาบอกให้โทรแหม
อันนี้เป็นของแท้แน่นอนดูละ
นี่นะครับผมลูกน้องครับผมคอนวอยของก๊อบซาวด์ครับ
ป่านนี้มานี่เสียนี่ปืนสิบเรื่องปูเอฟเด้ ปูแท้ๆปูเน้นๆปูเนื้อๆเอ้าพี่น้องท่านจะบอกเนี่ยมันคือหลายแต่ว่า
ถ่ายผู้สาวดูถ่ายผู้สาวดู
บ่ทันได้เราเด้บ่ทันได้เราก็มาหลายนี่ปูเอฟเด้
นี่นะฮะผู้สาวนะฮะผู้สาวบ้านไหนไม่รู้
ปูเอฟแท้ๆเด้อนี่
ไปแล้วฮะ
นั่นล่ะปูเอฟท่าน
เฮ้ยเฮ้ยแจม
พ่อกันทางทักไงจังไดลูกเอฟว่าซั่น
เป็นไงแจมไหมครับ
โอเคเอาละ
เราสิได้มุนกุด
เดี๋ยว
อันนี้ปูแท้ๆปูด้วยสายเลือด
นี่อะไรอ่ะ
ว่าปูด้วยคักๆเลย
เฮ้ยคนถ่ายก็รอเราเหมือนกันนะเนี่ย
นะครับพี่น้อง อันนี้ปูเอฟ
คนถ่ายก็รอเรา
ปูหมิงนี่วางแดดหม้อเลยเทียน
เฮ้ยกูส่องเนอะกูส่องเลย
ปูหมิง
เฮ้ยคนถ่ายมันยังหล่อเลยเกิน
เออโอ้โหกู
อุ้ย เออ
ก็หลอนกันนะเนี่ยเอออะไรวะเนี่ยเอออะไรวะเอากระจกไว้ดิ
อันนี้ปูหมิง
มาที่เดิม
คือตะหมิง
เอาละ
พ่อผู้ช่วยตะหมิง
มาโอ้กลับบ้านแล้วครับผม เก็บของมาได้ไทยเมื่อเราโอ้ตูดกลางไหล กลับบ้านกันเถอะ ผู้ใดว่าอีแต่คันนี้แลนมาเร็วเฮ้ยให้ลองมาแลนแข่งมึงเนี่ยนะ ดีใจวะดีใจวะกลับบ้านล่ะ เดี๋ยวฮอดบ้านเดี๋ยวไทยมึงอีกตอนเอาของลงครับ
นี่ครับฮอดบ้านแล้วโอ้ยเมื่อยครับ
โอ้ยหอน
ซุบๆดีใจหลายฮอดบ้านแล้วดีใจดีใจวะ ดีใจวะ
ฮัลโหล
เฮ้ยบอกกับผู้สาวเซ้ยเขาสิมาตรวจความ เรียบร้อย แหงตู้เบียดไหลสิตกรถแล้วตัวเนี่ย นี่บ่ค่าใหม่นี่เฮ้ยแม่นความพอกูว่าอีหลีวะ นี่ครับเสียงกลางแหลมอยู่ครบบ่วะ อยู่ แหลมอยู่ครบครับสุเทียนนี่แล่นไกลจังซี่แหลมหลุดครับ เอาผู้ใดเอาเสียกอิหยังมามัดจังซี่วะ มันของบ่มันของ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชเบิ่งกันนะแหลมมันยังบ่ นี่ยัง นี่ละครับผมฮอดบ้านอย่างปลอดภัย โอ้ยเจอโบกสุดท้ายตากแดด จังวะ จะเป็นพาลูกน้องแล่นลงคลอง ไหนอีแตกรับงานนี่ล่ะอีแตกรับงานก็สิประมาณนี้แหละครับ ปิดคลิปดูปิดคลิปดู ปิดคลิปดู เฮ้ย กล่าวฝาก นี่ฝากกดติดตามทางชีด้วยเนาะ
ปิดคลิปเอามือปิดกล้องไว้ด้วย
เย้ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับผมฝากกดติดตามนำนี่ เฮ็ดมานี่เมื่อยแต่ละคลิปนี่
ปาด
อยากบอกอยู่ เมื่อคืนนี่ได้นอนเที่ยงคืนตื่นตี 3ผมอ่ะ คิดเบิ่งเอา ลงทุนมาแนว แต่บ่ได้ถ่ายคลิปหรอกผู้เฒ่าไปกวนยามคืนนะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับบ่มีหยังหลายดอก
ไอ้เหี้ยนั่นล่มจนที่นั่งวะ
บ๊ายบายจุ๊บๆ